Vlog วันนี้พี่ฝนก็พาน้องอลันมาเที่ยวซีคอนค่ะ เขามีจัดงานฮาโลวีนอยู่นะ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยค่ะ น้องอลันเนี่ยก็ไปขอถ่ายรูปกับพี่ๆผีนิดนึงนะคะ อันนี้หน้ากากอย่างเท่เลยค่ะ แอปเปิล white choc นะคะ ลูกละ 200 มีโต๊ะหมู่บูชาผีสางด้วยนะคะ ขอเซลฟี่กับลูกนิดนึงนะคะ เจอพี่ผีขอถ่ายรูปอีกแล้ว เดี๋ยวดูช็อตต่อไปให้ดีๆนะคะ มีการตกใจนิดนึงค่ะ เจอพี่ผีแกล้งนะคะ เข้ามาข้างในเขาก็ตกแต่งสวยงามอย่างที่เห็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ออกมาน้องอลันยังตื่นเต้นอยู่นะคะ เจอพี่ผีแกล้งเมื่อตะกี้นี้นะ อลันบอกเสียฟอร์มหมดเลยแม่ อันนี้ก็มีมุมให้ถ่ายรูปอีกแล้วนะคะ โอ้โห ผีตานียืนตัวเขียวอยู่ตรงนั้นเลย เดินดูผีเสร็จแล้วพี่ฝนก็ต้องพาน้องอลันไปแก้ผมหน้าม้าก่อนนะคะ ใครเจอพี่ฝนกับน้องอลันเนี่ยทักทายได้เลยไม่ต้องเขินนะคะ มาทำเยลลี่ลูกตากันค่ะ ตอนแรกเนี่ยพี่ฝนก็กะว่าจะพาน้องอลันไปตัดผมนะคะ แต่เห็นที่ Kitchen Lab เนี่ยเขามีสอนทำเยลลี่ลูกตา ก็เลยแวะมาก่อนแล้วกัน ระหว่างที่รอพี่ๆเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็มาดูผมหน้ามาเตอร์ของอลันก่อนนะคะ พอพี่ๆเตรียมอุปกรณ์ให้เสร็จแล้ว น้องอลันก็เตรียมตัวลงมือทำเลยค่ะแล้วก็ใส่วุ้นลงไปในบล็อกลูกตาแบบนี้นะคะ เติมให้เต็มลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะไปแช่ช่องฟรีซให้นะคะ โอ้เสร็จแล้วค่ะ แก้วนี้ 55 บาทเองนะ ลูกตาได้ 2 ลูกใหญ่เบ้อเร่อเท่อแถมฝีมือตัวเองด้วยนะคะ มีบีบวิปปิ้งครีมแล้วก็โรยท็อปปิ้งให้ด้วยคุ้มมากๆเลยค่ะ ใครอยากลองทำเขาจัดถึงฮาโลวีนนี้นะคะ ตอน 10 ขวบพวกเรามีความฝันอยากเป็นอะไรกันคะ น้องอลันเนี่ยอยู่ดีๆก็มีฝันอยากเป็นช่างตัดผมซะอย่างนั้น ไม่รู้จะตัดผมใคร ลองผมตัวเองนี่แหละ พี่ฝนเห็นครั้งแรกนี่กรี๊ดเลยค่ะ ผมลูกแต่หนักหัวแม่คืออะไรคะ รีบพาลูกมาแก้ทรงแทบไม่ทัน น้องอลันบอกแม่ เอาออกนิดเดียวไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้ สุดท้ายพี่ช่างบอกต้องตัดแบบนี้แบบนี้นะคะ ออกมาก็เป็นทรงน้องเห็ดอย่างที่เห็นเลยค่ะ พี่ๆคิดว่าทรงน้องเห็ดเป็นยังไงบ้างคะ พี่ฝนเนี่ยยืนขำเลยค่ะ พี่ช่างก็ปลอบใจน่ารักมากไม่เป็นไรเลยอลันบอกเบื่อหน้าสวยๆแล้วแม่อยากตลกดูบ้าง จัดไปลูกตลกสมใจเลย